ฟิล์มรับตื่นเต้นแฟนมีตติ้งคู่แจมที่มาเก๊าครั้งแรก แย้มลุยธุรกิจเสื้อผ้าจริงจังค่ะ ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับคู่จิ้นสายวายอย่างนักแสดงหนุ่มฟิล์มธนภัทรกาวิละ และหนุ่มแจมรัชตะหัมพานนท์ที่ล่าสุดหนุ่มฟิล์มได้เผยว่าเตรียมบินลัดฟ้าไปจัดงานแฟนมีตติ้งที่ต่างประเทศคู่กันเป็นครั้งแรกค่ะ บอกได้ว่าตื่นเต้นมากเพราะจัดทัวร์ในโซนเอเชีย เริ่มที่แรกที่มาเก๊า แย้มหากมีโอกาสไปโซนยุโรปหรืออเมริกาก็ยินดีถ้าลูกค้าจ้าง ดีใจที่มีแฟนคลับต่างประเทศอยากเจอ ส่วนในเรื่องของธุรกิจตอนนี้ก็ลุยธุรกิจเสื้อผ้าอย่างจริงจัง เพิ่งกลับมาปล่อยคอลเลกชันใหม่ ซึ่งเพื่อเปิดเป็นพรีออเดอร์ไปแล้วก่อนหน้านี้ บอกจะผลิตตามยอดสั่งซื้อ ยอมรับที่ทำไม่ต่อเนื่อง เพราะตนไม่ค่อยมีเวลา และทำเองทุกขั้นตอน ก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินอย่างละเอียด เพราะทำธุรกิจวางกำไร ลงทุนแม้กระทั่งเดินซื้อเสื้อผ้าด้วยตัวเอง และในตอนนี้ plan หัวเยอะมาก อยากจะเปิดคาเฟ่ อยากจะเปิดคลินิกความงาม แต่ยังติดตรงที่ไม่มีเวลาค่ะ ซึ่งหลายคนยกให้หนุ่มฟิล์มเป็นสายมูตัวพ่อ บอกตนนั้นมูทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ หากใครแนะนำอะไรว่าดีก็ทำหมด ซึ่งล่าสุดได้เปลี่ยนเบอร์โทรและทะเบียนรถ เพราะมองว่าชีวิตต้องไปต่อในทางที่ดีขึ้น คือมีงานและมีเงินกลับมา จากก่อนหน้านี้ที่เงียบๆไปสำหรับตนนั้นมองเป็นเรื่องของกำลังใจ และพลังงานที่ส่งเสริมดวงค่ะ